มีกล้องรอบคันนะครับผมกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะตัวสปอร์ตตอบโจทย์เลยนะครับผมว่าเทคโนโลยีก็คล้ายๆตัวท็อปเลยนะครับผม แอล อี ดี Signature ของเขาเลยนะครับหน้าตรงแก้มนี้จะดูใหญ่นะครับแผ่นกันกระแทกนะครับก็สามารถที่จะใส่แผ่นกระแทกเป็นแข้งนะครับแข้งเหล็กได้ตัวบวกแพ็กเกจนะครับผมที่เพิ่มเข้ามามีกล่องเรดาร์ตัวนี้ นะครับจะเป็นท่อหมายเลขแปดสามารถเลือกได้จะเป็นท่อตัวนี้จะมีระบบ Stop and Go ด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับก็คือนะครับหน้าปัดตัวนี้จะเป็นหน้าปัดขนาดแปดนิ้วนะนะผมหน้าจอกลางตัวนี้บวกแพ็กเกจนะครับจะเป็นขนาดสิบสองนิ้ว สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวตัวนี้เป็น Ford Everest ตัว Sport นะครับผมเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผมตัวสปอร์ตจะมีอยู่สองแบบนะครับผมมีสองตัวนะครับผมก็คือตัวธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัวบวกแพ็กเกจอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม จะเพิ่มมานะครับผมด้วยออปชันนะครับที่เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับผมเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับผมแล้วก็ภายในนะครับห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะนะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องรอบคัน นะครับมีกล้องรอบคันนะครับผมสังเกตได้กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าของ ฟอร์ด หรือลูกค้าอยากได้แบบกระจังหน้าดำนะครับผมมีโลโก้ Ford เลยนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับส่วนสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตแต่งของชุดแต่งของวิเตอร์เขานะครับผมชุดแต่งวิเตอร์ตัวนี้นะครับหน้าตรงแก้มนี้จะดูใหญ่นะครับผมเอกลักษณ์ของเขาก็มีคำว่าวิเตอร์นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีห่วงลากจูงนะครับผมห่วงลากจูงด้านหน้า ด้านล่างนะครับผมก็จะมีแผ่นกันกระแทกนะครับก็สามารถที่จะใส่แผ่นกันกระแทกเป็นแข้งนะครับแข้งเหล็กได้นะครับผม หรือลูกค้าอยากได้แบบแข้งพลาสติกนะครับมาจากโรงงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแผ่นกันกระแทกของตัวขับสองตัวนี้อาจจะเป็นสองชิ้นนะนะครับของแท้จากฟอร์ดเขาเลยนะครับสามารถที่จะ request ได้อยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ไฟนะครับผมไฟตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะอ่าแล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับแล้วก็มีเรดาร์นะครับตรวจจับคนเดินถนนนะครับระบบช่วยเบรกนะครับมีเฉพาะตัวบวกแพ็กเกจนะครับผมที่เพิ่มเข้ามามีกล่องเรดาร์ตัวนี้ อ่า แล้วก็ไฟไฟตัวนี้จะเป็นไฟ daytime ขนาดใหญ่นะครับผมก็คือเป็นไฟ C-clamp อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะแล้วก็ไฟตัว ไฟใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Reflector เช่นเดียวกันนะครับเป็นไฟแผง แอล อี ดี จะอยู่ด้านข้างตัวนี้ ตัวนี้จะมีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาของตัวสปอร์ตเขานะครับ มีคำว่า Everest ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นอะคริลิกนะ มาที่ด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้ คิ้วล้อนะครับ จะเป็นคิ้วล้อให้มันเสมอกันนะครับ จะเป็นคิ้วล้อเรียบนะ ให้เสมอกับชุดแต่งของวิเตอร์เขานะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นสเปคมาจากโรงงานนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เพราะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ ส่วนยางนะครับ หน้ายางสเปคจากโรงงานเลย หน้ายางจะ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ก็จะมีดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับผมและช่วงล่างก็เป็นช่วงล่าง Buddlink นะครับผมความปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าช่วงล่างเส้นเดิมๆตัวนี้นุ่มนวลนะครับ นุ่มอยู่แล้วนะครับด้วยเอกลักษณ์ของตัว Everest เขานะครับ ใครก็ชมกัน มาที่ด้านข้างนะครับ สังเกตถ้ามีกล้องรอบคันตัวบวกแพ็กเกจนะครับ เห็นไหมครับ จะมีกล้องด้านล่างนี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ blind spot นะครับ เป็นการป้องกันการจุดอับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างตัวนี้ แล้วก็กระจกสามารถที่จะ ดันไปข้างหน้าได้นะครับ ป้องกันการแตกนะครับผมของกระจกสามารถถ้ามี รถนะครับผมมอเตอร์ไซค์นะครับผมมาที่ด้านหลังนะครับ กระจกตัวนี้ก็จะพับ ต่อมานะครับผมมาที่ตัวบวกแพ็กเกจนะครับตัวสปอร์ตนะครับที่มีเพิ่มเข้ามาก็คือ Smart Keyless นะครับผมก็สามารถที่จะล็อกรถนะครับผม หรือปลดล็อกได้ เห็นไหมครับ ตัวนี้คิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดหรือไม่ติดก็ได้ติดนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ ของคิ้วกันศาสตร์ของเขา อ่าต่อมานะครับผมมาที่ ด้านข้างกันต่อนะครับผม ด้านท้ายตัวนี้นะครับผมไฟจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม แอล อี ดี Signature ของเขาเลยนะครับ หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นใส่ไฟเบรกไฟถอยก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่เป็นชุดแต่งวิเตอร์นะ แล้วก็มีท่อเห็นไหมครับ จะเป็นท่อหลอก นะครับ จะเป็นท่อหมายเลขแปดสามารถเลือกได้ จะเป็นท่อกลม หรือว่าท่อเหลี่ยมก็ได้นะครับ หรือท่อหมายเลขแปดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานนะครับผม เปิดฝาท้ายนะครับ ใช้ฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะครับผมสั่งงานด้วยรีโมทนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ของอุปกรณ์ต่างๆก็คือลูกค้านะครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ติดพรมนะเดี๋ยวติดพรมนะครับผม ส่วนใช้งานสะดวกนะครับผมเราสามารถที่จะกดปิดนี้ได้ นะครับ เห็นไหมครับใช้งานสะดวกมี kick sensor ใช้เท้าเตะนะครับ ตัวนี้นะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้นะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังก็ได้ ต่อมานะครับผมตัวนี้ จะมีกล้องนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ แล้วจะมีเซ็นเซอร์ถอย เห็นไหมครับ มีเซ็นเซอร์ถอย แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับคือความปลอดภัยความปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็จะมีถุงลมถุงลมนิรภัยนะครับเจ็ดจุดนะครับผม เทคโนโลยีนะครับผมก็คือ lane keeping นะครับการการออกนอกเลนนะครับหรือช่วยนะครับช่วยในการขับขี่นะครับตัวนี้จะมีระบบ Stop and Go ด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับก็คือจัดเต็มนะครับลูกค้าที่สนใจเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับผมแล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยตอบโจทย์เลย นะครับตัวสปอร์ตตอบโจทย์เลยนะครับผมว่าเทคโนโลยีก็คล้ายๆตัวท็อปเลยเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมก็คือปกติราคาของตัวนี้ครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับก็สามารถได้ระบบเทคโนโลยีครบๆอย่างนี้เลยนะครับแต่จะได้เกียร์ อัตโนมัติหกสปีดนะนะครับถ้าเป็นตัวไทเทเนียมพลัสนะครับจะได้เกียร์อัตโนมัติสิบสปีด แล้วก็ชั่งใจเลือกเอานะครับอยากได้สไตล์ไหนแต่แต่งนะเหมือนกันนะครับอยากได้แต่งแบบไหนสไตล์แบบแต่งแบบไหนครับสามารถที่จะบอกผมได้เลยนะครับผมภายในนะครับผมตัวนี้นะครับผมของตัวสปอร์ตนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับแล้วจะมีสีโครเมียมตัดบ้างนะครับผมให้ดูมีมิติ เห็นไหมครับ ส่วนต่อมานะครับผมตัวนี้จะมีระบบนะครับเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็เบาะนะครับตัวนี้คู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะแปดทิศทาง นะครับแล้วก็มีด้านหลังด้วย นะครับส่วนหน้าปัดหน้าปัดนะครับหน้าปัดตัวนี้จะเป็นหน้าปัดขนาดแปดนิ้วนะอ่าส่วน หน้าจอกลางนะผมหน้าจอกลางตัวนี้บวกแพ็กเกจนะครับจะเป็นขนาดสิบสองนิ้วถ้าไม่ได้บวกแพ็กเกจก็เป็นขนาดสิบนิ้วนะสังเกตง่ายๆถ้ามีกล้องรอบคันนะครับก็จะเป็นอ่าสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้มี Wireless Charge นะครับผมชาร์จไร้สายมี Android Auto Apple CarPlay นะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ คือหรูหรานะครับหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียวคันนี้อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผม ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ พามาดูเจ้า Ford Everest ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับจะไม่ได้บวกแพ็กเกจนะนะครับผมตัวสปอร์ตจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือตัวธรรมดานะครับกับตัวบวกแพ็กเกจนะครับอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับจะมีกล้องรอบคันคันนี้การตกแต่งเดี๋ยวมาดู detail นะครับคันนี้แต่งเป็นของตัววิเตอร์นะครับผมแล้วก็มีตัวเปลี่ยนล้อแม็กนะครับแล้วก็เบรกนะครับผมที่เป็นพระเอกของเขา ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เป็นตัวสปอร์ตเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับแต่สีดำคันนี้การตกแต่งนะครับก็คือด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้นะครับผมก็เห็นไหมครับจะเป็นชุดแต่งของชุดวิกเตอร์ของชุดวิกเตอร์นี้เราจะตัดเป็นสี เทาด้านนะครับเทาด้านตัวนี้จะเป็นสีตัดนะจะตัดให้ดูมีมิตินะครับกับสีตัว ดำเงาของเขา แล้วไฟตัวนี้จะการแต่งเพิ่ม ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นการครอบนะนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นตัวเดิม แอล อี ดี นะครับผม แต่ตัวนี้เราก็จะใส่ไฟนะครับ เป็นไฟลายเส้นนะครับ ตรงครอบไฟตัดหมอกนะครับ เวลาสถานะเปิดไฟเลี้ยวอ่าเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นลายเส้นวิ่ง ตัวนี้ที่มาใหม่แล้วจะมีไฟตัดหมอกหลังด้วย แต่ลายเส้นวิ่งตัวนี้จะเป็นของด้านหน้านะครับ เวลาใช้งานปกติทั่วไปนะครับ ผมไฟตัดหมอกนะครับ ผมก็จะติดนะครับ เป็นขอบของไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าเดิมของตัวสปอร์ตเขา สีดำเงานะครับอันนี้กระจังหน้าเดิมสปอร์ตของสีดำเงาของเขาตัวนี้ แล้วก็มีรูเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หน้าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะ ล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กที่แต่งนะครับ ก็คือล้อแม็กของ เอ เอ Vampire นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนยาง ยางตัวนี้จะเป็นยางของ Toyota นะครับ Open Cross Country อาร์ ที นะครับ หน้ายางตัวนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ มาพร้อมกับชุดเบรกนะครับ ชุดเบรกตัวนี้เป็นของ Mambo นะครับผม แล้วก็เบรกตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ สเปคก็คือ สิบเก้า แซด นะครับ Mambo สิบเก้า แซด นะครับผม จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็แล้วก็จานเบรกนะครับ จานเบรกขนาดนะครับ สามร้อยแปดสิบ นะ จะใหญ่นะครับ ส่วนจานเบรกด้านหลังนะครับ จะอยู่ที่ สามเจ็ดศูนย์ นะครับผม จะเล็กมานิดนึงนะครับ ดูหล่อดูเท่เลยนะครับ แล้วด้วยความที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเบ้ารองมือตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านตัดนะครับ ไฟตัดหมอกท้ายตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เผื่อลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนก็ได้นะครับ ของเดิมก็คือลูกค้าไป แต่ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแต่งนะนะครับ ให้ดูมีมิตินะครับ เป็นรูปตัว E เห็นไหมครับ จะเป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็ตัวชุดเซตข้างหลังนะครับ ก็เป็นชุดของ Victor Victor ตัวนี้ท่อนะครับ ท่อจะเป็นท่อคู่หมายเลขแปด สามารถเลือกได้จะเป็นท่อแบบนี้หรือเป็นท่อกลมหรือท่อเหลี่ยมนะครับ เป็นเป็นท่อสี่ สี่ใบก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นท่อหลอกนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะแต่งนะครับ ใส่ท่อแต่งนะครับของ เอส เค เอส นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออยากได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองมาคุยกันนะครับ อยากได้แบบไหนบอกผมแล้วผมจัดให้นะครับ ไฟเอกลักษณ์ของตัวเขาก็คือ แอล อี ดี นะครับผม Signature ของเขานะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกไฟถอยนะนะครับ คือเวลาเราเหยียบเบรกนะครับ ผมก็จะเป็นสีแดง เวลาถอยก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ด้วยรถสีดำมองเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ มีคำว่า Everest ตัวนี้จะแผงเม็ดเป็นเม็ดไฟ แอล อี ดี เขานะครับ จะไม่ได้ติดนะนะครับ จะไม่แยงตา ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแฮนด์ฟรี มี kick sensor นะครับ ผมสามารถใช้เท้าเตะได้หรือกดด้วยรีโมทได้เช่นเดียวกัน นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ Ford นะครับผม Ford Everest Ford Ranger นะครับก็สามารถติดต่อผมได้ ผมจารึกนะครับที่สาขาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีลองเข้าไปดูที่ช่องนะครับ YouTube ผมได้นะครับผมหรือช่อง TikTok นะครับผมหรือเพจ Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลย หรือลูกค้านะครับอยากต้องการสอบถามนะครับชุดแต่งหรือการแต่งหรืออยากได้รถป้ายแดงที่แต่งออกจากโชว์รูมเลยนะครับผมยังไม่มีไอเดียการแต่งนะครับหรืออยากได้ไอเดียการแต่งของแต่ละคันมา mix กัน ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ